บิ๊กโจ๊กเนี่ยลึกกว่านั้นนะ
อืม
จะโยงไปถึง แฟนของอดีตนายกคนนี้ซะด้วยซ้ำ
ย้อนไปนิดนึงบิ๊กโจ๊กเนี่ยเคลื่อนเนี่ย บอก ไม่ใช่ นายก บิ๊กตู่ ไม่ใช่คุณทักษิณที่ไปมีที่
ชัดเจน นายก
ไม่อ่า
เจตนาพูดถึงนายกคนไหนไม่ชัดเจน
อืม
เป็นอดีตนายกเมื่อ 2-3 ปีนี้ไม่ใช่ผู้ชาย
อืม อืม
เอาไม่ใช่ใครอ่ะ
อืม
เขาก็หมายถึงคนเดียว
อืม
ถูกไหมฮะจริงๆอ่ะเขาบิ๊กโจ๊กเนี่ยลึกกว่านั้นนะ
อืม
จะโยงไปถึง แฟนของอดีตนายกคนนี้ซะด้วยซ้ำ จะโยงให้ถึงด้วย
อืม
แฟนจากต่างชาติ
อ
แฟืนชาวที่เป็นชาวต่างชาติโยงให้ถึง
ม
แต่ โจ๊กเนี่ย สำหรับผมนะ
ค่ะ
ครับ
ที่ออกมาครั้งนี้เขาดูออดายแล้วเขาไม่เขาหมดเขาจนมุมอยู่แล้ว
ครับ
เวลานี้เขาเหลือ2คดี ใหญ่ๆซึ่งใกล้จะจบแล้วสำหรับเขา
อืมอืม
ที่ ยื่นบัญชีทรัพย์สินเป็นเท็จ
อ่าครับ
อืม
เรื่องพระเพระอะไรต่ออะไรจำนวนนะครับ
ถูกที่ไปอ้างว่าเป็นนายหน้าขายพระให้ผู้ว่า
อ่า อดีตผู้ว่า
อืมอืม
และผู้ว่าปฏิเสธแต่คดีนี้ก็
ครับ
กำลังจะเสร็จแล้ว
ครับ
อีกเรื่องหนึ่ง ก็เรื่องเว็บพนันกับฟอกเงิน
อืม
อืมมินนี่
มินนี่
อืมอืม
ครับ
อนุกรรมการปปช.สรุปแล้ว
อืม
ครับ
จะกำลังจะส่งเข้า คณะกรรมการปปช.ชุดใหญ่
ครับ
แล้วตัวเองไปมีปัญหากับประธานปปช.จำได้ไหม
อืม
ครับ
ที่ไปว่าอวยพรปีใหม่
ค่ะ
อืม
บ้านวันนอเป็นคนพาไป
ค่ะ อืม อืม
ครับ
ถูกไหมฮะ
ครับ
ผมจำได้ โจ๊กเคยพูดว่า จะเล่นการเมืองต่อไป
อืม
อืมครับ
วันเนี้ย ไม่คนลืมไปละ ว่าทำไมคดีโจ๊กถึงมาอยู่กับปปช.
ครับ
มันต้องเป็นคดี อาญาศาลทุจริต
ครับ
อืม
อืม
อยู่ๆไปโยงให้ปปช.เป็นเจตนาของโจ๊ก
อืม
โจ๊กให้ลูกน้องไปแจ้งความเองเขามีลูกน้องเป็นนายตำรวจคนหนึ่ง
ค่ะ
อืมครับ
ชื่อคริส
อืม
เพื่อให้เข้าสู่เรื่องเข้าสู่ปปช.
ครับ
อืม
เขาต้องการเพื่อ ให้เป็นคดีลากเป็นคดีการเมืองให้ได้
ค่ะ
ครับอืม
อืม
ผมว่าเขาจะลี้ภัยมากกว่ามั้ง
อื
อืม
ม
อืมน่าสนใจครับน่าสนใจครับ
อืม
ผมว่าเขาจะลี้ภัย
ดูดูออได้
มากกว่า เขาไม่มีทางชนะแล้วนี่เขาร้องศาลปกครอง ประธานศาลปกครองสูงสุดว่าแทรกแซง
ครับ
อืม
ก็ถูกยก
อืม
เพราะว่าเขาไม่ได้แทรกแซง คือ นี่อดีตเลยครับ
<laughs> ศาลปกครอง
เลยครับ
ครับ
อดีตเลขาศาลปกครอง
กรณี คดีโจ๊กเนี่ยเหมือนคดีคุณทักษิณ112 ให้ข้อที่ประชุมใหญ่ศาลฎีกา
ครับ
อืม
คดีนี้เหมือนกัน ไม่ใช่ศาลปกครองตัดสินเองเขาเข้าที่ประชุมใหญ่ศาลปกครองสูงสุดเขาก็มีของเขาเป็นคณะของเขาเลย
ครับ ครับ
อืม
ถึงยกคำร้องบิ๊กโจ๊กไอ้ที่ว่าร้องว่าเขาไม่
ครับ
มาปลดเขาไม่ถูกอ่ะ
ค่ะ
ครับ
เพราะแล้วก็ ไม่มีใครผิด
อืม
จริงๆแล้วยกคำร้องแล้วเข้าที่ประชุมใหญ่เฉพาะกรณี
อืม
คำขอให้คุ้มครองชั่วคราว
อืม เถอะทุเรา
คือให้เขาทุเลาก็คือให้เขายังเป็นตำแหน่งรองผ
ใช่
รองผบตรอยู่
บ. ไว้ก่อนเพื่อว่าเขาจะได้มาเป็นแคนดิเดตแล้วต้องพิจารณาในที่ประชุม
ใช่ ถูก ถูก
กตร.ประมาณนี้ครับ
ถูก ครับ
แต่ว่าเรื่องนี้ก็ยังคดีใหญ่ก็ยังเดินอยู่นะครับ
อ่าฮะ
ว่า ถูกหรือผิดอย่างไรแต่เพราะว่าเขาฟ้องว่าการที่ผบ.ตร.
อืม
ให้เขาออกจากราชการเนี่ยนะ
อืมอืม
มันไม่ชอบนะ
อืม
ด้วยกฎหมายครับ
เรื่องยังอยู่ศาลปกครองสูงสุด
ยังอยู่ครับยังอยู่ถูกครับ
ถูกไหมฮะ แล้วก็เรื่องนี้ก็เอาเข้าที่ประชุมใหญ่ด้วยไม่ใช่เหรอ ผมล่าสุดที่ได้ยินมาเอาเข้าที่ประชุมใหญ่เลย ที่ประชุมใหญ่ศาลปกครองสูงสุดเลย
ครับ ตรงนี้ เป็นไปอาจจะเป็นไปได้เพราะว่า
อืม
กรณี คำขอทุเลาคำบังคับเนี่ยก็ยังเข้าที่ประชุมใหญ่
อืม อืม ใช่
แล้วเมื่อผลคดีจริงๆแล้วเนี่ยเป็นคดีที่ประชาชนสนใจคดีที่มีผลกระทบต่
อืม มากกว่าด้วย
อนะฮะ
มากกว่าทุเราอีกนะ
เพราะฉะนั้นควรจะเข้าหรือไม่แต่อย่างไรก็ดีเลย
อืม
จะเป็นต้องเข้าหรือไม่เนี่ยมีองค์คณะอยู่แล้วนะครับแต่ถ้าองค์คณะนั้นเขาชัดเจนเขาตัดสินออกมา
อืม อ่าฮะ อืม
แต่เขาต้องผ่านการกลั่นกรองนะรายงานไปที่ประธานศาลปกครองสูงสุดซึ่งเป็นอำนาจประธานว่าจะเห็น ความสำคัญของคดีนี้มากแค่ไหนควรจะ ปล่อยไปเลยนะหรือจะส่งเข้าที่ประชุมใหญ่ก็ขึ้นอยู่กับอำนาจท่าน
มันมีคณะที่พูดแต่ใช่มันมีคณะแต่บังเอิญมันมีเกิดมีข้อคอรหา
ครับ อ๋อครับครับ
อืม
ท่านประธานเลยบอกอย่างนั้นเอาเข้าที่ประชุมใหญ่ซะ
อ๋อครับ
มันมีข้อคอรหา
อืม
ยิ่งต้องเอาเข้าที่ประชุมใหญ่ครับ
ถูก แล้ว ผมรู้สึกเข้าแล้วด้วยมั้ง
อืม ครับ
รู้สึกว่าเข้าแล้วด้วยเพราะมันมีข้อคอรหา
ครับครับ
คณะตุลาการ
ครับ
หนึ่งในนั้นอะไรอย่างเงี้ย
ครับ
ค่ะ